สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวัน พุธ <laughs> เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดทั้งเช้าและเย็นนะคะ เช้าก็สายรีบเอาลูกไปโรงเรียนเนาะ ตอนเย็นก็ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่ามีกินเลี้ยงส่งอาจารย์ที่วิทยาลัยนะคะ ไปประจำการอยู่ที่บ้านเกิดเนาะ ย้ายไปที่บ้านเกิดแล้วก็มีครู ผู้ช่วยเนาะ ไปสอบติดเป็นครูผู้ช่วยครูแบบ ครูที่มาสอนที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการก็ติดแล้วก็บอมก็เป็นเจ้าหน้าที่เนาะก็ไปสอบติดเป็นครูผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหน้าสดมากยังไม่ได้ทาครีมทาแป้งใดๆทั้งสิ้นสิวสาวก็ยังขึ้นอยู่นะคะ ฮอร์โมนยังดียังเป็นสาวนะคะอากาศเย็นแล้วเนาะทุกคนอากาศเย็นแล้วนะคะ ทีนี้ก็เรามาบอกรักตัวเองด้วยคอลลาเจนเอนไซม์เมื่อวานก็กินกาแฟเอสพัทคอฟฟี่กับคอลลาเจนเอนไซม์ด้วยน้ำธรรมดามากอยู่ในรถเพราะรีบรีบกินก่อนที่ เราจะเข้าไปนั่งกินเลี้ยงเนาะกินโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณเต้ยใช่ไหมคะ ถ้าพูดผิดขออภัย <laughs> นะคะสวัสดีนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะการที่ ปุ้ยได้พูดเรื่องต่างๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โบต้าพีนะคะแล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะคะในการไลฟ์สดนะคะ ก็คือเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะทำไมถึงหันตัวเองมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เพราะว่าอะไรหนึ่งเราเล่นโซเชียลอยู่แล้วเนาะแล้วทำไมเราไม่แนะนำสิ่งดีๆให้ทุกคนได้รู้ว่าเราเจอสิ่งดีๆเจออะไรที่มันแบบดีแล้วมันดีต่อร่างกายมันไม่ใช่ผลเสียเลยไม่มีผลเสียกับร่างกายเลยซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆนะคะกินแล้วก็ดีต่อร่างกายทุกสิ่งอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนผิวพรรณนะคะสุขภาพจิตสุขภาพอารมณ์สภาวะอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยการใช้ชีวิตการกิน เชื่อไหมว่าโบต้าพีสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการกินอาหารของเราได้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปแบบว่า บังคับตัวเองอะโดยที่เราอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมตั้งแต่ปุ้ยกินกาแฟโบต้าพีมานะคะกับ โปรตีนโบต้าพีนะคะตั้งแต่ปุ้ยกินเอสพัทคอฟฟี่มานะคะ สวัสดีค่ะคุณทวีศักดิ์สวัสดีนะคะ เชื่อไหมว่าเขาเปลี่ยนพฤติกรรมปุ้ยจากที่ชอบกินเป๊ปซี่นะคะ เข็มขัดนะลูก เข็มขัดแม่ไว้ไหน ไว้บนหน้าตู้กระจกไหมหรือว่าบนโต๊ะกินข้าวตรงตู้เสื้อผ้าไอ้ตู้เครื่องซักผ้า พูดถึงไหนแล้วเจอยังลูกสวัสดีค่ะเชื่อไหมว่าสิ่งนี้เขาสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของปุ้ยได้นะคะจากที่ปุ้ยชอบเป๊ปซี่ชอบ ขนมหวานๆอะอย่าง อะไรนะเอแคร์ เบเกอรี่นะคะไอ้น้ำปั่นต่างๆนมสดต่างๆนมสดคาราเมลนมสดน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกสาวไปเอาน้ำมากินโบต้าพีค่ะ
กินโบต้าพีแล้วไอ้นี่
ใช่
เมื่อวานกินไปแล้ว
เมื่อวานกินไปแล้ว
หลวมเลย
หลวมเลย
ดูดิ
เลิศมากเลิศมากกระโปรงหลวมมีรีวิวพี่เก่งหลวมไหม
อือฮึ
มาดูซิมารีวิวให้ผู้คนดูหน่อยว่า ยังไม่ได้ทาครีมเลย สงสัยหน้ามีแต่กาแฟ <laughs> ยังไม่ได้ทาครีมเลยนะทุกคนหน้าสดมากยังไม่ได้ทาครีมเห็นไหมเห็นผลลัพธ์ของคอลลาเจนเอนไซม์หรือยังคะว่าผิวใสมากนะคะ หน้าสดฝ้ากระจุดด่างดำลดลงเยอะมากเพราะปุ้ยกินซองที่4แล้ว เห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรา อะผู้หญิงทุกคนอะจะตามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตให้แป๊บหนึ่งลูกให้กับที่เราต้องการเนาะแล้วปุ้ยมาเจอสิ่งเนี้ยซึ่งตอบโจทย์กับปุ้ยทุกอย่างเลย หยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดใจไว้ที่เธอ อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะมากินโชว์อ่ะลูกชายแจกอาวุธก่อนแจกอาวุธก่อนลูกชายแดดส่องหน้าแล้ว แจกอาวุธ คุณแม่ยิ้มมากไม่ได้คุณแม่ตีนกาขึ้น100 กว่าเส้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทาครีมนะคะระหว่างที่รอกาแฟเย็นนะคะทาครีมก่อนนี่ยังไม่ได้ทาครีมนะคะยังไม่ได้ทาครีมยังไม่แต่งหน้าอะไรเลยคือหน้าสด สดสดมากๆโชว์
ฮะ แม่ไม่ได้แต่งหน้าแม่แต่งหน้าอยู่เลย
ฮันแหนผิวดีนะคะผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะใครที่ แต่งหน้าผิวไม่ติดกับการแต่งหน้าไม่ติดกับการรองพื้นเลยแนะนำนะคะคอลลาเจนเอนไซม์นะคะโกซีนะคะแล้วก็หรือถ้าใครไม่ เอาผิวไม่อยากได้ผิวคือผิวดีอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยนะคะ ไม่กินนมเหรอลูก
เอากิน
ทีนี้ก็ ถ้าใครที่แต่งหน้าไม่ติดนะคะรองพื้นไม่ติดนะผิวไม่ดีนะทาแป้งไม่ติดอะไรไม่ติดเลยนะทุกคนแนะนำคอลลาเจนเอนไซม์โบต้าพีนะคะคอลลาเจนเอนไซม์โบต้าพีนะคะซื้อ1แถม1นะ
แม่มา ทาครีมโชว์คน
ใช่ซื้อคอลลาเจนเอนไซม์ซื้อคอลลาเจนแล้วก็แถมเอนไซม์นะคะในมูลค่า500 บาทนะคะเป็นธัญพืชที่ เขาจะไปช่วยเรื่องกระดูกเล็บผมนะคะ นี่ผมไม่แตกปลายนะผมไม่แตกปลายแล้วนะคะผมมีน้ำหนักนี่ไม่ได้สระผมวันที่2หนาว <laughs> น้ำไม่ไหลที่บ้านเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะไม่ใช่น้ำประปาภูมิภาคมันก็จะไม่ค่อยไหลหน้าหนาวมันจะไม่ค่อยไหลอาทิ้งทรงเลยโยนทรงเลยนะคะ ก็มาทาครีมโชว์นะคะระหว่างที่รอ กาแฟเย็นนะคะทีนี้ทุกคน จะมีลูกค้าถามว่าเดี๋ยว จะมีลูกค้าถามว่าเดี๋ยวเราเวลาเราเห็นเขาบ่นว่าเฮ้ยอ้วนขึ้นนะเราอยากลดเราทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็ไปเสนอเนาะเราก็ไปเสนอว่าเนี่ยตัวนี้นะคะมันปลอดภัยนะคะมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะทุกคนกินแล้วเห็นผลสุดเลยนะเพราะว่าเขาจะไปทำงานเลยอะคือกินปุ๊บทำงานปั๊บโดยการที่เขาจะมีกรดอะมิโนนะคะ18ชนิดนะคะด้วย จะไปลีนไขมันเรานะคะจะเปลี่ยนจากไขมันเลวเป็นไขมันดีก็คือไขมันที่สะสมในร่างกายเราอะเขาก็จะมาดึงให้เป็นกล้ามเนื้อแน่นๆนะคะส่วนใครที่ผอมแล้วนะคะกินแล้วใครที่ผอมแล้วอะคือแบบเอ้ยฉันหุ่นนี้แหละแต่ฉันอยากกินนะคะก็คือเรื่องสุขภาพเลยนะคะได้สุขภาพมากๆได้ผิวมากๆนะคะทุกคน ต้องรีบรีบไลฟ์เพราะว่าสามีอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่เสื้อผ้าเสร็จก็ไปนะคะยังไม่ได้กินกาแฟเลย <laughs> ลูกสาวเตรียม นั่งหลังตรงๆลูกสาวนั่งหลังงอเป็นกุ้งนะคะชาติที่แล้วน้องเป็นกุ้งนะคะน้องก็เลยนั่งหลังงอนะคะ เห็นไหมเด็กกินได้ปลอดภัยสุดนะคะเด็กกินได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะไม่มีสารเคมีนะคะขนาดแคป เขาเรียกอะไรนะแคปซูลยังทำมาจากข้าวเหนียวเลยค่ะทุกคนกินง่ายมากไม่ติดมือไม่ติดลิ้นไม่ติดคอไม่ขมนะคะใครที่กินยายากๆอ่ะใครที่กินยายากๆอ่ะ เชื่อไหมว่ากินตัวนี้ง่ายมากเพราะมันจะลื่นนะคะปุ้ยคนหนึ่งเลยที่เป็นคนที่กินยายากมาก นะคะกินยาทีอ่ะกินยาเม็ดหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะ ต้องแบบว่าต้องกินน้ำเป็นขันๆอ่ะมากินยาง่ายตอนไหนรู้ไหมตอนมีลูก ตอนมีลูกนะคะ มาทาครีมโชว์ทุกคนนะคะหน้าสดมากนะคะผิวใสๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณ ใช้เฟซว่าคุณทอมดี้รักจริงเนาะคุณทอมดี้รักจริงเนี่ยสนใจกาแฟปุ้ยแบบนานมากนะคะรออยู่นะเห็นสนใจกาแฟอยู่นะคะซึ่งถ้าไม่ใช่คอกาแฟก็โบต้าพีเลยนะคะโบต้าพีนะคะโปรตีนนะคะทำงานหนักทำงานกลางแจ้งกลางแดดนะคะทุกคน มีเวลาพักผ่อนน้อยนะทุกคน ซึ่งสามารถช่วยได้นะคะช่วยเพิ่มพลังได้ไม่ให้เราอ่อนเพลียมาก ได้เลยเพราะว่าเมื่อคืนนะปุ้ยนอนดึกนะคะนอนตั้ง3 ทุ่มกว่าเพราะว่ากลับถึงบ้านก็2 ทุ่มเนาะไปกินเลี้ยงมากลับถึงบ้านถึง2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งสิเพราะว่า แฟนอีทไปรับ2 ทุ่มครึ่งแล้วก็กว่าจะถึงบ้านก็เกือบ3 ทุ่มนะคะก็ กว่าจะเอาลูกอาบน้ำกว่าเราจะไป สวดมนต์กว่าเราจะไปทำอะไร เรียบร้อยนะคะก็นอนดึกแล้ว 4-5 ทุ่มแล้วเนาะอะไรเงี้ยนี้เราก็ต้องตื่นเช้าแต่เมื่อเช้าตื่นแอบตื่นสายนิดนึง เพราะว่าเรากินไปแคปเดียวนะคะซึ่งร่างกายเราอะจริงๆแล้วอะมันต้องแบบเช้า2 เม็ดกลางวัน2 เม็ดก่อนออกกำลังกาย2 เม็ดอะไรอย่างเงี้ย2 แคปแต่ปุ้ยเรียกเม็ดนะคะแต่ปุ้ยกินไปแคปเดียวซึ่ง มันก็ไม่เพียงพอต่อร่างกายนะคะมันก็อาจจะน้อยกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการ โปรตีนในแต่ละวันเนาะเพราะเมื่อวานเราก็ทำงานรับลูกทำงานด้วยไปรับลูกด้วยแล้วก็อยู่กินเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยนอนดึกกลับมาก็ทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยก็แค่ยกแข้งยกขายกหน้าท้องนิดนึงก็ไม่ได้ถึงเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ โอ้กว่าจะได้ทาแป้งเนาะหลายตัวแท้ หนาเป็นชั้นสรุปแล้วทาแป้งไอ้นี่ สรุปแล้วทาแป้งฝุ่นนะคะ <laughs> เห็นไหมผิวใสไหมนะคะต้องขอบคุณโบต้าพีนะ โปรตีนโบต้าพีนอกจากช่วยผิวใสแล้วช่วยหุ่นดีแล้วผิวใสด้วยนะคะทุกคนเราจะปลื้มใจขนาดไหนเราหุ่นดีโดยที่เราไม่ต้องพึ่งยาหมออ่ะ ดีไหมเพราะว่ามันมีแต่ดีสุขภาพไม่มีผลข้างเคียงเลยนะคะไม่มีผลต่อไตนะคะเพียงแต่ว่าคุณมีวินัยในการกินนะไม่ใช่ว่าคุณซื้อไปแล้วคุณลืม2 วัน2 วันแคป4 วันแคป เจอร์อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่เห็นผลนะมันก็ไม่สามารถทำงานให้หุ่นของคุณลีนได้นะคะคุณต้องมีวินัยในการกินเลยถ้าคุณซื้อโบต้าพีกับ S Plus Coffee ไปนะคุณต้องมีวินัยในการกินนะคะ พักนี้แฟนเราทำงานดึกจนทำให้ขอบหน้าดำแล้วพี่ <laughs> จริงๆแล้วควรมีตัวช่วยนะคะคุณทอมดี้ค่ะคุณทอมดี้สามารถจัดชุดนี้ไปให้คุณแฟนได้นะคะเพราะว่าชุดนี้กินแล้วไม่ดีดนะคะกินแล้วนอนหลับสบายมากเพราะเมื่อวานปุ้ยก็กินตอนเย็น เมื่อวานปุ้ยกินตอนเย็นนะคะกินแล้วก็ จะมีพี่บางคนที่กินก่อนนอนเพราะว่ากินแล้วก็ไปออกกำลังกายแล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวนี้ปลอดภัยสุดจะไม่ดีดเพราะว่ามีคาเฟอีนน้อยมากๆก็เขาสกัดคาเฟอีนไปแต่ว่ายังมีกลิ่นกาแฟมีความหวานมีรสกาแฟด้วย น้ำมันมะพร้าวนะคะซึ่งช่วงนี้ ถ้ากล่องเดียวเนี่ยมันจะ280 บาทนะคะ แต่ถ้า4กล่องเนี่ย990 บาทส่งฟรีด้วยนะ นะคะจริงๆแล้ว เราไม่ได้ยัดเยียด ของหรอกแต่เราอยากให้สั่ง990 บาทเพราะว่ามันคุ้มมากเพราะว่ามันตีเป็นกล่องละ247 บาทแล้วส่งฟรีด้วยนะคะถ้าทานกล่องเดียวมัน17ซองอ่ะมันก็ยังไม่เห็นผลสำหรับที่คนที่ยังไม่เคยกินผลิตภัณฑ์โบต้าพีนะคะเพราะว่า พอดี ปุ้ยเห็นรูปร่างของแฟนของคุณทอมดี้แล้วเนาะที่ลงสตอรี่เมื่อวานน่ารักดีนะคะน่ารักดีว่ามีการแอบแซวแฟนน้อยๆ มีการแอบแซวแฟนน้อยๆนะคะแล้วก็จะปีใหม่แล้วเนาะสามารถเซอร์ไพรส์แฟนได้นะ รักใครใช้ครีมกันแดดฝนทิพย์ <laughs> รักใครนะคะควรซื้อสุขภาพให้นะคะไม่ใช่ซื้อ
พี่ใส่ถุงเท้าให้ลูก
เราจะไม่ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ให้ใครนะเพราะว่าปีใหม่
เตะใส่ถุงเท้าตรงนี้ สายรถละ
เรารักใครเราต้องให้ซื้อสุขภาพให้นะคะสุขภาพที่ดีเนาะสวัสดีค่ะพี่เชอรี่นะคะเรามาทาครีมโชว์นะคะวันนี้ จริงๆแล้วก็ นะคะคือ ลูกค้าบางท่านก็จะทานแค่กาแฟตัวเดียวเนาะกาแฟอย่างเดียวก็ 7:30 แล้วกาแฟอย่างเดียวก็สามารถทำให้เราหุ่นลดได้นะคะก็จะมีลูกค้าที่ว่าทานไป3กล่องหุ่นลดแล้วทาน4กล่องหุ่นลดแล้วนะคะบางคนก็จะทานแค่โปรตีนอย่างเดียว บางท่านก็ทานคู่นะคะแล้วแต่สรีระหุ่นคนนะคะชอบแบบไหนนะ เนี่ยใครที่แบบ อย่างปุ้ยนอนดึกอ่ะปุ้ยก็จะขอบตาไม่ค้ำเห็นไหม อุ้ยจริงมาใส่บลิงใส่บลิงเป็นชุดนี้ชุด590 บาทมี60 เม็ดนะคะ280 บาทนะคะมี17ซองชุดนี้ก็870 บาทนะคะมันก็จะมีค่าส่งนิดหน่อยเพราะว่า โปรส่งฟรีมันแล้วแต่รอบเดือนไปนะคะก็จะมีค่าส่งนิดๆหน่อยๆนะคะ870 บาทถามว่าคุ้มไหมกับผิวพรรณกับผลลัพธ์ที่เราได้มาคุ้มมากๆนะคะคุ้มกับทุกคนเลยลูกพี่ก็กินได้นะคะคุณทอมดี้ พี่ไม่รู้หนูชื่ออะไร <laughs> พี่ขออนุญาตเรียกชื่อเฟซแล้วนะคะคือลูกเนี่ยลูกชายอ่ะเป็นคนที่ผิวคล้ำผิวดำแต่กินโบต้าพีไป
กระเป๋านี่มีอะไรใส่ไหมเนี่ย
น้ำไม่มียังไม่ได้ไปเซเว่นไม่มีน้ำนะคะ ก็สามารถก็คือผิวดีขึ้นลูกสาวผิวดีขึ้นนะคะจากที่วิ่งตากแดดนะคะพี่ก็ทำงานไม่มีห้องแอร์นะก็ทำงานก็เนี่ยห้องแอร์ ห้องปกติไม่มีแอร์นะพี่ก็ยังผิวดีได้นะคะ เนี่ยผิวดีได้ด้วยชุดนี้นะคะชุดนี้870 บาทนะดีจริงๆใครที่นอนดึกนอนน้อยนอนหน้าตาหมองคล้ำนะคะเหมือนโดนของจัดไป แต่ถ้าชุดนี้นะคะ890 บาทจะแถมเอนไซม์ในราคา500 บาทฟรีนะคะ ทานได้1เดือนนะคอลลาเจนอันนี้350 บาทนะคะมี31เม็ดนะคะ จะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวใสนะคะ ฝ้ากระเนี่ยพี่หายแบบจางลงเยอะแล้วพี่กินเป็นซองที่4ผิวพี่ออร่ามากจริงๆผิวใสมากเห็นไหม ไม่ได้แอปนะถ้าถ่ายทอดสดจะใช้แบบว่ากล้องสดนะจ๊ะแล้วพี่ก็ทาแป้งฝุ่นนะคะทุกคนไม่ทาแป้งฝุ่นนะไม่ได้ทาแป้งพับไม่ได้ใช้แอปใดๆทั้งสิ้นแต่ผิวใสได้นะคะ เดี๋ยวทาแป้งฝุ่นก็ไปทำงานได้แล้วไปเติมหน้าทาปากบนรถเอาเพราะว่า 7:38 แล้วเดี๋ยวก็ลูกไปโรงเรียน <laughs> ไปสาย ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณสอนชัยนะคะคุณสอนชัยรับสักชิ้นไหมคะ ก็จะมีแบบมีลูกค้าเข้ามาทักว่าเนี่ยสนใจชุดเนี้ยสนใจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ราคาเท่าไหร่พอบอกราคาปุ๊บ590 บาท เดี๋ยวหนูถามแฟนก่อนนะ ใครมาไม่ต้องถามแฟนแล้วอยากสวยต้องสั่งเลยนะคะใครรักแฟนสั่งให้แฟนนะคะแต่เราต้องสวยเพื่อแฟนเนาะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปโรงเรียนก่อนนะ 7:38 แล้วต้องไปส่งลูกอีกแล้วก็ของตัวเองอีกนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนถ้าใครอยากสนใจนะคะทักแชทมาได้นะสอบถามได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะไปโรงเรียนกันนะคะบ๊ายบาย